ขับดีใช้ได้เลยนะครับ วันนี้ได้มาลองขับแล้วกับ BYD SEAL 5 DM-i นะครับ ก่อนจะเปิดราคาเร็วๆนี้นะครับ feeling การขับขี่ในวันนี้ก็ได้ลองขับขี่ในโหมด EV ล้วนด้วยนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรถ PHEV นะครับ ที่มีแบตเตอรี่ขนาด 18.3 กิโลวัตต์อาวเขาเคลมไว้เนี่ย120 กิโลต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง วันนี้ลองวิ่งดูแล้ว วิ่งได้ 100 กิโลนะครับ ก่อนที่ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะตัดการทำงานเป็นแบบ HEV แบบธรรมดา คือทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรของเขา ซึ่ง feeling การขับขี่เนี่ยถือว่าทำออกมาได้โอเคเลย ช่วงล่างเนี่ยไม่กระด้างจนเกินไป และไม่ย้วยจนเกินไปด้วย มีความกระชับอยู่สามารถขับขี่ในความเร็วทั่วไปเนี่ย 80 กิโลเมตรถึง 100 กิโลเมตรเนี่ยได้ด้วยความมั่นใจนะครับ แต่ในความเร็วสูงๆระดับ 120 กิโลเมตรเนี่ยก็จะมีเสียงลมเนี่ยเข้ามารบกวนภายในห้องโดยสารบ้าง แต่ว่าอัตราเร่งถือว่าเร็วทันใจนะครับ0ถึง100 เคมา 7.5 วินาที แล้วก็เรื่องของการวิ่งด้วยโหมด EV เนี่ยก็วิ่งได้ระยะทางเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกับที่เคลมมาไว้นะครับ เหลือแค่เปิดราคาแล้วครับสำหรับ BYD SEAL 5 คันนี้ ทุกคนอยากให้ราคาเท่าไหร่เนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ